สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมเปี้ยนฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger Wildtrak นะครับผมคันนี้จะเป็นตัวขับสองนะครับเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพัน นะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับผมคันนี้นะครับผมราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทนะครับคันนี้แต่งเป็นชุดกันชนเหล็กรอบรอบคันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวมาชมใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านบนเลยนะครับผมคันนี้นะครับผมใส่เป็นสกู๊ปรูปม้านะครับผมตัวนี้จะเป็นทรงฟิกนะครับแต่เป็นรูปม้านะครับสกู๊ปใหญ่แบบนี้นะครับจะมีรูปม้ากับรูปแรดนะครับผมสามารถเลือกได้นะครับคันนี้ก็จะทำเป็นสีดำเงานะครับตัดสีดำด้านนะครับตัวม้านะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับแบบนี้เลย ถัดมานะครับผมจะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับนี่นะครับคันนี้นะครับผมก็จะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับทั้งตัวหนังสือฟอร์ดแล้วก็ขอบกระจังหน้านะครับนี่นะครับนี่ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟ แอล อี ดี นะครับนี่นะครับไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้จะเป็นทรงแบบยาวนะครับแบบเต็มช่องเลยนะครับไฟ แอล อี ดี สามารถเลือกได้นะครับจะมีสีขาวกับสีเหลืองนะครับสามารถเลือกได้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับนี่นะครับไฟหน้านะครับผมอันนี้นะครับ Wildtrak นะครับเดิมๆจะมีไฟ Daylight อยู่แล้วนะครับคือเราไปแต่งเพิ่มนะครับปกติเดิมๆ Wildtrak ไฟ Daylight จะไม่มีสเต็ปวิ่งแบบนี้นะครับผมนี่อันนี้เราก็จะไปแต่งสเต็ปวิ่งให้แบบนี้นะครับแล้วก็จะใส่คลิปฉลามสามขีดตรงนี้นะครับผมแล้วก็วงแหวนนะครับผมอันนี้ก็จะใส่เป็นแบบเหลี่ยมนะครับวงแหวนจะมีแบบกลมกับแบบเหลี่ยมนะครับสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ Devil Eye นะครับคันนี้จะใส่เป็นสีแดงนะครับ Devil Eye จะมีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับสามารถเลือกได้เช่นกันครับถัดมานะครับผมด้านหน้านะครับจะเป็นกันชนเหล็กของ Hamer นะครับผมนี่นะครับกันชนเหล็กของ Hamer ตัวนี้นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับผมตัวกันชนเหล็กขนาดใหญ่ด้านหน้านี่เลยนะครับทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับนี่แล้วก็จะมียางกันกระแทกตรงนี้นะครับผมเวลาวิ่งนะครับเสียงไม่ดังนะครับผมนี่นะครับแล้วก็จะตรงกรอบป้ายนะครับผมสามารถเอียงปรับองศาได้นะครับนี่นะครับนี่นี่นะครับจะมีโลโก้ Hamer นะครับนี่แล้วคันนี้นะครับผมจะใส่กันแข้งด้วยนะครับผมกันแข้งก็จะเป็นของ Hamer เช่นกันนะครับอันนี้จะใส่เป็นสีแดงนะครับนี่นะครับถัดมานะครับผมจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับจะมาพร้อมกับชุดกันชนหน้า Hamer นะครับผม Wildtrak นะครับเดิมๆตัวขับสองนะครับจะมีเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดนะครับเซ็นเซอร์หน้าก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับนี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผม นี่ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างนะครับผมก็จะใส่เป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับนี่นะครับ ซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นแบบมีหมุดนะครับ นี่ ซุ้มล้อสามารถเลือกได้นะครับมี แบบเรียบแบบมีหมุดนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของแม็กนะครับ แม็กนะครับผมอันนี้จะใส่เป็นแม็กลายดอกไม้ขอบสิบแปดนะครับมาพร้อมกับยางแฮงคุกนะครับผมนี่นะครับ ซีรีส์ยางนะครับผม สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับนี่ ถัดมาด้านข้างนะครับผมนี่ สติกเกอร์นะครับลูกค้าเลือกเป็นลายนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเขียนเป็นชื่อลูกค้านะครับผมนี่นะครับ สติกเกอร์มีหลายแบบหลายลายให้เลือกนะครับ แล้วก็กาบข้างนะครับ นี่นะครับผมกาบข้างตัวนี้ จะมาพร้อมกับ บันไดข้างของ Hamer นะครับผมอันนี้ก็ถอดของเดิมออกนะครับใส่เป็นบันไดข้าง Hamer นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะมีไฟส่องเท้าด้วยนะครับ นี่นะครับ เวลาเปิดประตูนะครับไฟส่องเท้าก็จะติดนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของครอบไฟเลี้ยวแต่งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นครอบไฟเลี้ยวแต่งแบบเป็นไฟ แอล อี ดี วิ่งนะครับนี่นะครับ จะเป็นไฟ แอล อี ดี สีเหลืองวิ่งแบบนี้นะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็จะมีไฟ ออนสีขาวตรงนี้นะครับถ้าเราปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็จะมีไฟส่องเท้าเช่นกันนะครับ นี่ สีขาวครับ ถัดมาด้านบนนะครับผมโหดๆแบบนี้อันนี้คือแหลกหลังคานะครับผม ตัวนี้จะเป็นแหลกหลังคาของ Hamer นะครับนี่นะครับผมจะมีไฟด้านข้างด้วยนะครับสองฝั่งแล้วก็มี ไฟข้างหน้านะครับผมนี่นะครับจะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านในนะครับ ด้านหน้าจะมีสองตัวนะครับนี่ แล้วก็จะติดกันสาดเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของ กันรอยเบ้ามือเปิดนะครับผมนี่นะครับกันรอยขีดข่วนนะครับก็จะใส่เป็นสี ดำด้านตัวหนังสือเรนเจอร์สีแดงนะครับ แล้วก็ นี่นะครับผม กันรอยฝาถังน้ำมันนะครับ ถัดมาด้านหลังนะครับผม ในส่วนของ roll bar นะครับอันนี้ก็จะใส่เป็น roll bar ของ Hagon นะครับผมของเดิมจะเป็น sport bar นะครับ ก็คือถ้าเวลาบรรทุกใช้งานอย่างเงี้ยครับมันก็จะถลอกนะครับ มันจะไม่แข็งแรงแบบนี้นะครับผมด้านข้างนะครับก็จะใส่กันรอยขอบกระบะให้นะครับทั้งสามมุมเลยนะครับนี่ กระบะ liner ก็ยังเป็นของแท้เดิม standard ที่มากับรถ Wildtrak อยู่แล้วนะครับนี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับผมนี่นะครับ ครอบไฟท้ายก็จะทำเป็นใส่เป็นสีดำด้านนะครับผมตัวหนังสือเรนเจอร์สีแดงนะครับ แล้วก็มีครอบเบ้าท้ายปลายดาบนะครับแล้วก็สติกแล้วก็ติดสติกเกอร์คำว่า Ranger เป็นฟอนต์แบบนี้นะครับผมก็แกะของเดิมออกนะครับ Ranger ด้านล่างนะครับถ้าของเดิมจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของกันชนด้านหลังนะครับกันชนด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นของ Hamer เช่นกันนะครับผม นี่นะครับจะมีไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินในตัวนะครับตัวนี้นะครับจะมีไฟถอยตรงนี้ด้วยนะครับผมเวลาเราเข้าเกียร์ถอยจะมีไฟสีขาวตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง Wildtrak นะครับก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับสี่จุดนะครับนี่ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนเช่นเคยนะครับผม คันนี้นะครับผมก็จะใส่เป็นบอลลากเรือของ Hamer เช่นกันนะครับนี่นะครับ นี่มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับ นี่ เดี๋ยวมาชมภายในกันบ้างนะครับผมภายใน Wildtrak นะครับผมเดิมๆนะครับจะเป็น หนังสีดำนะครับผมเดินด้ายสีส้มรอบคันเลยนะครับภายในนะครับผมนี่นะครับคอนโซลคอนโซลนะครับก็จะเป็น soft touch นะครับเป็นสีดำเดินด้ายสีส้มนะครับ นี่ แล้วก็จะมี scuff plate แบบมีไฟมาจากโรงงานด้วยนะครับนี่นะครับ เป็นไฟสีฟ้านะครับเขียนว่า Ranger นะครับ เบาะนะครับผมเบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าหกทิศทางด้านคนขับนะครับผมนี่นะครับ นี่ในส่วนของเบาะนะครับผมก็จะเป็นเบาะหนังสีดำคาดสีส้มนะครับ สวยงามเลยนะครับผม ส่วนเกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์อัตโนมัติสิบ speed นะครับผมถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับผมหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Sync สามนะครับผมสามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้นะครับผมนี่นะครับจะมี Navigator ในตัวนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็น พวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นพวงมาลัย e-pass แบบซับแรงกระแทกนะครับ เวลารอบต่ำนะครับผมพวงมาลัยจะเบามากเลยนะครับเวลาขับไวๆนะครับตามความเร็วนะครับพวงมาลัยก็จะหน่วงหนักนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็นสวิตช์ ปิดเปิดไฟ rack หลังคานะครับผมนี่นะครับสีเขียวเปิดนะครับ ไฟ rack หลังคาก็จะติดนะครับผมแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับกับเจ้า Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากจะแต่งแนวออฟโรดโหดๆแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ